สวัสดีครับ สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วบ้างทักทายครูเข้ามาหน่อยนะครับอ่า สวัสดีครับโค้ชกรณ์นะครับอ่าสวัสดีครับคุณบีสบายดีไหมโอ้ไม่เจอกันนานเลย นะครับไม่เจอกันนานเลยนะครับ อ่า คุณบีสบายดีเนาะโค้ชกรณ์สบายดีนะครับ ครูอยู่ไหนคะอยู่ประเทศไทยครับตอนนี้ อยู่เชียงใหม่นะครับอยู่เชียงใหม่ อ่าสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีกันยาม ยามเช้าเนาะตอนนี้ก็ยังเช้าเช้าอยู่เลยครับอ่าภาพชัดเสียงชัดได้ยินเสียงครูชัดมะนะครับอ่าบอกครูด้วยนะครับวันนี้ครูก็เลยครับมีโอกาสมาไลฟ์วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่แล้วเราก็เจอกันใช่ไหมวันจันทร์นี้ก็ครูก็เฮ้ยยังไงก็ต้องแบบ วันจันทร์ไหมอะนะครับมาตื่นรู้ร่วมกันนะครับยามเช้าเช้า คุณบีบอกว่าคิดถึงแล้วก็แอบดูโค้ชตลอดตลอดเลยนะไม่ต้องแอบดูก็ได้นะตั้งใจดูก็ได้นะครับสวัสดีครับคุณน้อยนะครับสัญญาณชัดเสียงชัดก็บอกครูด้วยเนาะ อ่าวันนี้นะครับ มา ให้ความรู้กันนะมาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วอยากส่งพลังงานบวกๆส่งมาได้เลยเนาะนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับหลายคนก็อาจจะเริ่มทำงานแล้วนะครับแต่บางคนก็บอกหนูทำงานทุกวันนั่นแหละนะหนูไม่ได้ทำงานแค่วันจันทร์หรือวันศุกร์นะหนูทำงานทุกวันจริงหรอปะอ่ะคนไหนทำงานทุกวันบ้างนะครับอ่าพิมพ์บอกครูหน่อยนะครับ อ่าอ่าอ่ะ หัวข้อวันนี้นะครับที่เราจะมาตื่นรู้ร่วมกันนะอยู่ใกล้คนแบบไหนเราจะเป็นคนแบบนั้นจริงหรอปะเลยครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำแววตาบุคลิกท่าทางเราจะเหมือนคนคนนั้นจริงหรือเปล่าอ่ะจริงมาเดี๋ยวเรามาตื่นรู้ร่วมกันนะครับโค้ชกรพิมพ์หนึ่งหนึ่งรัวๆใครที่เข้ามาแล้วส่งพลังงานบวกๆได้เลยคุณน้ำนี่แอบทำงานไปด้วยและแอบดูไลฟ์ไปด้วยจะมาระวังเดี๋ยวเจ้านายจับได้นะ อ่ะนะครับคุณน้ำบอกว่าตอนนี้หนู work from home ค่ะจริงเหรอปะเดี๋ยวสงสัยหนูจะต้องส่งพลังงานบอได้ค่ะครูค่ะหนูแอบทำงานแอบทำงานแอบดูไลฟ์ครูไปด้วยทำไมครูมาเวลานี้ครูก็มาได้วันจันทร์นี้แหละนะครับวันจันทร์นะครับแล้วก็วันนี้ก็อากาศดีด้วยนะครับวันนี้อากาศดีด้วยฝนไม่ตกนะครับเชียงใหม่ตอนนี้อากาศหนาวนะ ประมาณยี่สิบกว่านะฮะแต่ตอนนี้มีแดดแล้วนะครับมีแดดละ ขอบคุณพลังงานบวกๆแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์นะครับโค้ชก้อนนะครับส่งพลังงานเข้ามาช่วยมีความสุขในทุกๆวัน วันนี้คุณมีความสุขหรือยังนะคนที่มีความสุขคืออะไรครับเป็นคนที่มีความสุขได้กับสิ่งที่เป็นแล้วก็สิ่งที่มีเห็นไหมดูดอกมงดอกไม้สิไม่ใช่ของครูนะ <laughs> นะแอบมาอยู่ในสวนนี้นะครับสวนนี้นะเป็นสวนสาธารณะนะครับอ่า แอบอยู่ในสวนนี้แล้วสวนนี้เขาจะขายของเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับครูก็ขับรถมาเฮ้ยตรงนี้อากาศดีเนาะไม่มีผู้คนเลยเสร็จเรานะครับก็เลยได้สถานที่เลยนะครับขออนุญาตยกมือไหว้สถานที่แล้วนะครับ อ่า ส่งพลังงานแล้วก็ช่วยกันแชร์นะวันนี้หัวข้อนะครับอยู่ใกล้ใครเราก็จะเป็นคนแบบนั้นนะจึงมะนะใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยครูแชร์สักสองแชร์เนาะแชร์ไปแล้วก็บอกครูด้วยนะครับนะ มีคนที่คุณอยู่ใกล้ด้วยอ่ะนะครับอยู่บ่อยๆเลยนะมีใครบ้างที่อยู่ที่คุณอยู่ใกล้เขาบ่อยๆอ่ะคุณลองสังเกตจับพฤติกรรมตัวเองดูนะว่ามันมีคำพูดอะไรที่ออกจากปากเรา และคำพูดนั้นน่ะไม่ใช่คำพูด ที่เราใช้บ่อยๆนะแต่เป็นคำพูดของคนคนนั้นน่ะที่อยู่ใกล้เราอ่ะแล้วเอาคำพูดของเขามาใช้อ่ะบางทีก็มาสบถรู้จักคำว่าสบถไหมบางทีก็แบบว่านำมาแบบ ใช้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวมีไหมมีใครเคยใช้คำพูดของคนที่อยู่ใกล้ตัวป่ะคนที่อยู่ใกล้หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะอยู่ในกลุ่มในแก๊งเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วอะไรครับแล้วแบบเฮ้ยทำไมฉันใช้คำพูดของเขาว่าทำไมคำพูดของเขามาหลุดจากปากเราอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัวมีไหมอ่านะครับ มีใครเคยจำมาหรือแม้แต่ การกระทำอย่างเช่นมือไม้ท่าทางแววตารอยยิ้มของเราบางทีเราก็ก๊อปปี้นะก๊อปปี้คนที่อยู่ใกล้เราตลอดตลอดแล้วไม่ใช่แค่เราก๊อปปี้เขานะคนที่อยู่ใกล้เราบ่อยๆอ่ะเพื่อนซี้เราเพื่อนสนิทเราแล้วเจอเราบ่อยๆด้วยนะหรือว่าคุยกับเราบ่อยๆเนี่ยเขาก็แอบก๊อปปี้คำพูดเราแอบก๊อปปี้การกระทำของเราไปไปใช้ด้วยนะครับนะมีมะนะครับคุณอาจารย์บอกว่าตอนนี้ที่นครศรีฝนตกค่ะนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับฝนก็ค่อยทยอยตกเนาะเห็นเห็นเพื่อนครูบอกว่าอีสานนี่หนาวมากกรุงเทพหนาวด้วยใช่ไหมนะทางใต้น่าจะมีฝนนะครับนะ คุณน้ำบอกว่าส่วนใหญ่เพื่อนจะชอบก๊อปปี้ท่าทางและคำพูดของหนูค่ะจริงหรือเปล่านะเราไม่ได้ไปก๊อปปี้เพื่อนใช่ไหมอ่ะใครที่ชอบก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้คำพูดก๊อปปี้การกระทำนะครับของคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเราต้องมีสตินิดนึงนะครับแต่จริงๆเราก๊อปปี้โดยไม่มีสตินะส่วนใหญ่เพราะเราอยู่ใกล้เขาตลอดตลอดพฤติกรรมนะครับความคิดการพูดการกระทำนะครับแม้แต่รอยยิ้มเนี่ยเราก็แอบก๊อปปี้เขามาใช้ด้วยนะครับวันนี้คุณอยากจะก๊อปปี้ใครบ้างอะนะครับ วิธีการก๊อปปี้ก็ง่ายที่สุดใช่ไหมพยายามเอาตัวเราอ่ะเอาใจเราไปสุงสิงนะครับต้นแบบหรือว่าความสำเร็จในแบบที่เราต้องการนะครับอย่างบางคนมาดูเพจครูครูก็จะมีแบบทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกใช่ไหมคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะแบบไปหาข้อมูลหาข่าวมานะครับว่ามีใครบ้างหนอในประเทศไทยที่ถึงเวลาแล้วนะที่คุณแบบรอยยิ้มของคนโชคดีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราจะได้ก๊อปปี้ใช่ไหมเอามาให้ลูกศิษย์เราดูในเพจนะแต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ยเรื่องของความโชคดีเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยเนาะเพราะว่าอะไรที่มันเสี่ยงมากๆอ่ะนะโอกาสที่มันจะได้มันก็จะน้อยใช่ไหมเออเรื่องของลอตเตอรี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคนจะถูกหนึ่งในหนึ่งในกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครูไม่แน่ใจแต่มันก็น้อยแต่มันก็ยังมีคนถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะอย่าไปซื้อแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนในนี้ขอย้ำนะครับส่วนเรื่องของถ้าเราอยากจะซื้อแบบเสี่ยงโชคแล้วแบบเงินยังอยู่ก็ไปซื้อสลากออมสินหรือว่าสลากธกสเนี่ยเงินต้นก็ยังอยู่ใช่ไหมเออแล้วเป็นเงินฝากระยะยาวด้วยนะครับส่วนใครที่แบบว่าซื้ออยู่แล้วนะครับเดือนละใบเดือนละสองใบก็แบบว่าถ้าไม่ถูกก็ถือว่าช่วยชาตินะครับช่วยประเทศชาติเพราะว่าเงินที่เราซื้อในลอตเตอรี่เนี่ยก็ไปช่วยชาติได้เหมือนกันอันนี้ครูขอย้ำเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรานะครับอยากจะก๊อปปี้ใครนะครับพยายามเอาเอาใจเราเอาตาเราเอาปากเรานะครับไปสุงสิงนะครับ คนที่ เขาสำเร็จในแบบที่เราต้องการอย่างสมมติเราทำธุรกิจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็ไปดูสิว่าคนที่เก่งๆเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นใครเราจะรู้ได้ไงครับครูขาก็ search Google ได้เลยนะครับแม่เวลาจะ search ร้านอาหารร้านขนมจีนร้านส้มตำอร่อยๆแถวบ้านเรายัง search ได้เลยใช่ไหม search ใน Google เราก็ลอง search พิมพ์ดูว่าเอ๊คนที่อสังหาริมทรัพย์เก่งๆในประเทศไทยหรือว่าอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นใครเราจะไปแอบดูใน YouTube นะไปดูในเฟซดูใน Instagram นะไปดูใน Twitter ไปดูแบบ character เขาอะเราก็ไปดูเขาทุกเช้านะครับหรือว่าก่อนนอนต้องดีว่าอ๋อเขาทำแบบนี้นี่เองเขาเรียนรู้แบบนี้เขาชอบอ่านหนังสือแบบเนี้ยเราก็จะได้แบบเอ้ยก๊อปปี้เขานะครับดูเขาบ่อยๆรู้สึกถึงเขาบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถจิตของเราจะเป็นตัวก๊อปปี้เองนะ เราจิตของเราจะก๊อปปี้เองนะครับ ใช่ครับคุณหน่อยนะครับบอกว่าอยากสำเร็จก็อยู่ใกล้คนสำเร็จครูเคยครูเคยเห็นนะครับคนที่ทำเกี่ยวธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์อ่ะเขาบอกว่าถ้าเขาหลุดออกจากวงโคจรไปเลยเขาก็จะไม่สำเร็จอันนี้จริงใช่ไหมคือต้องไปสุงสิงกับคนที่เขาแบบคิดบวกอ่ะคนที่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนคนที่เขาแบบว่ากำความฝันไว้แน่นๆน่ะเราต้องไปอยู่ใกล้กับคนแบบนั้นถ้าเราไปอยู่ใกล้คนที่แบบว่าไอ้ฉันทำเราไม่สำเร็จเลยอ่ะมาทำมาตั้งปีสองปีแล้วอะแล้วเราไปอยู่ใกล้คนแบบนี้นะเราก็จะท้อใจถอดใจไปก่อนแล้วก็เออจริงนะฉันก็ยังไม่สำเร็จเหมือนเธอฉันก็เลยไม่ทำต่อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อสังหาริมทรัพย์ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวกับขายเครื่องสำอางชานพเก้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนอ่ะคุณต้องไปแบบอยู่ใกล้คนที่เขาแบบ มีฝันแน่นๆน่ะเข้าใจไหมมีเป้าหมายที่มันชัดเจนน่ะอย่าไปคลุกคลีกับคนที่แบบว่าไว้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วไปขายอย่างอื่นก่อนไปขายไอติมไปขายอะไรคือแบบเปลี่ยนเป้าหมายตลอดตลอดอ่ะอันเนี้ยต้องระวังเพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจยังไม่หนักแน่นมากพอนะครับเราต้องหาคนที่มีใจคนที่ใจหนักแน่นแล้วใจเราจะหนักแน่นตามไปด้วยนะครับเออนะมีใครชอบอยู่ใกล้คนที่แบบว่าใจโลเลไหมนะครับบางคนบอกครูขาหนูไม่ได้อยากอยู่ใกล้หรอกแต่ใจหนูว่าชอบพาหนูว่าไปเจอคนที่แบบใจโลเลใจลังเลอะไรอย่างเงี้ยมีไหมอ่า มีใครที่แบบว่าชอบอยู่ใกล้คนที่แบบขี้โลเลลังเลบ้างหรือว่าตัวเราเองค่ะหนูนี่แหละเป็นคนที่ขี้ลังเลขี้โลเลมากๆแล้วทำอะไรก็จะแบบว่าทำครูเคยอ่านอ่านเจอคำพูดที่เขาบอกว่าอะไรนะขยัน ขยัน อดทนทำไมยังจนอยู่ครูก็เอ๊ะเธอไม่เข้าใจหลักของอิทธิบาทสี่เหรอ ขยันอย่างเดียวมันไม่ได้รวยนะ มันไม่ใช่อ่ะมันต้องแบบ รู้จักคำว่าอิทธิบาทสี่ไหมหนทางสู่ความสำเร็จบาทนำไปสู่ความสำเร็จอ่ะถ้าคุณใช้บาทของความบาทบาทก็คือเส้นทางที่เราจะไปสู่ความสำเร็จอ่ะนะมีแค่สี่อย่างเองมีอะไรบ้างมีใครรู้บ้างช่วยกันพิมพ์มาหน่อยเร็วเดี๋ยวครับเออ นะขยันอย่างเดียวมันไม่ได้รวยนะขยันอย่างเดียวมันไม่ได้สำเร็จมันต้องมีอะไรครับ มีฉันทะนะครับขยันด้วยแต่แบบว่าโวยไปด้วยขี้โมโหไปด้วยกับสิ่งที่เราทำอยู่กับหน้าที่การงานที่เราทำอยู่มันไม่ใช่นะ คุณต้องพอใจกับสิ่งที่คุณทำด้วยมีความรักในหน้าที่การงานของคุณด้วยใช่ไหมเออฉันทะรัก ในสิ่งที่ตัวเองทำรักในหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบคือถ้าไม่รักก็ต้องอยู่กับมันอย่างอย่างสิ่งอย่างมีความสุขสิใช่ไหม รัก รักในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับฉันทะวิริยะมีความเพียรโอเคคุณขยันอยู่ละถูกแต่ทำไมยังไม่รวยทำไมยังไม่สำเร็จยังไม่ยังไม่สักเซส ก็หนึ่งคุณต้องมีมีฉันทะด้วยนะต้องรักในหน้าที่การงานด้วยไม่ใช่ขี้วีนขี้บ่นเห็นอะไรก็น้อยใจเห็นคนสำเร็จก็อิจฉาอย่างนี้ไม่ได้นะครับวิริยะมีอยู่แล้วฉันทะวิริยะจิตตะ คนขยันเนี่ยเป็นคนที่มีจิตตะไหม จดจ่อต่อหน้าที่การงานครูก็ มันก็ต้องมีต้องถามตัวเองด้วยว่าเวลาเราขยันน่ะเราโฟกัสการงานของเราไหม เราโฟกัสเป้าหมายไหมหรือว่าขยันแค่ว่าต้องทำหน้าที่มันเสร็จๆไป แต่ว่าไม่ได้ขยัน แบบ คนที่มีจิตตะก็คือยังโฟกัสเป้าหมายอย่างแน่วแน่ บางคนขยันแบบว่าเอ้ยทำให้มันจบๆแต่ว่าไม่ได้จิตตะจดจ่อต่อเป้าหมายของตัวเองแค่แบบจดจ่อต่อหน้าที่การงานของตัวเองแค่นั้นไม่ได้ไปดูว่าเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านั้นน่ะ มันมีไหม ความสำเร็จที่มันใหญ่กว่านั้นสูงกว่านั้นน่ะเรามีบ้างหรือเปล่าเราแค่จดจ่อกับตรงนั้นน่ะถ้าเราจดจ่อกับอะไรเราก็จะได้แค่นั้น รู้จักไหมจดจ่อกับอะไรเราก็จะได้แค่นั้นจดจ่อกับหน้าที่ที่เราทำเราทำใช่เราขยันถูกเราก็จะได้แค่นั้นน่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องมี การจิตตะจดจ่อต่อความก้าวหน้าของตัวเองด้วย นะครับจดจ่อต่อเป้าหมายที่มันสูงกว่าหน่อยนึงอ่ะสูงกว่าขยับไปทีละ step ทีละ step ฉันทะวิริยะจิตตะข้อสุดท้ายเนี่ยหลายคนไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีมีวิมังสา บอกครูขาหนูขยันค่ะแต่ทำไมหนูยังไม่รวยครูขาหนูขยันค่ะแต่หนูไม่สำเร็จเพราะคุณไม่วิมังสาไง วิมังสาคือการวิเคราะห์พิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยเราขาดอะไรไป เราขาดทักษะอะไรไหมเราขาดความรู้อะไรหรือเปล่าหรือเรายังไม่ได้แก้ไขอะไรตัวเราเลยเราก็ยังทำพฤติกรรมเดิมๆอยู่เหมือนเดิมมามา อะไรที่เราทำเดิมๆแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆใช่ไหมอันนี้ครูพูดไปต้องหลายรอบแล้วว่าใช่ไหม เพราะอย่างนี้ถ้าคุณทำสิ่งเดิมแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นก็จงทำสิ่งเดิมนั้นแต่ถ้าทำสิ่งเดิมแล้วชีวิตยังไม่เปลี่ยนคุณต้องวิมังสาละต้องวิเคราะห์ตัวเองพิจารณาตัวเองแล้วใช้สตินิดหนึ่งว่าเฮ้ยฉันขาดอะไรไปหรือเปล่าฉัน ไม่มีทักษะอะไรไหมฉันจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมไหมอ่ะฉันจะต้องอ่านหนังสือเพิ่มไหมฉันจะไปดูไลฟ์สไตล์ของคนที่ประสบความสำเร็จไหมว่าในแบบของฉันเนี่ยว่าเขาทำอะไรบ้างเขามี mindset ยังไงอ่ะในหัวเขาอ่ะเขามีความคิดแบบไหน เออ เนี่ยข้อสี่เนี่ยดอกจันไว้ตัวใหญ่ๆเลยนะว่า เราต้องวิมังสาด้วยนะนะครับต้องวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยว่าเฮ้ย ฉันขาดอะไรไปบ้างฉันต้องพัฒนาตัวเองอะไรหรือเปล่าฉันต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับอันเนี้ยสำคัญเพราะอย่างเนี้ยถ้าบางคนจะบอกว่าขยันเราไม่รวยเนี่ยครูว่าคุณยังขาดอีกสามข้อนะครับถ้าเรายึดหลักของอิทธิบาทสี่นะบาทสู่ความสำเร็จนะโอเคไหมมาดูพิจารณาตัวเองว่าเราขาดข้อไหนนะรักในหน้าที่การงานไหม นะครับพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่พอใจก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ฉันทะวิริยะมีความเพียรอยู่แล้วจิตตะจดจ่อต่อเป้าหมายของตัวเองด้วยนะเป้าหมายที่มันสูงขึ้นเป้าหมายที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วก็วิมังสาตัวเองบ่อยๆว่าทำดีแล้วขาดอะไรตรงไหนนะครับน้องเหมียวเดินมาแล้วว่าครูว่ามิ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 ครูว่าครูน่าจะเกี่ยวกับน้องเหมียวเนาะ ไปที่ไหนก็เจอเด็เธอนะเนอะเจอแมวตลอดเมื่อวานไปวิ่งตอนเย็นนะครับวิ่งแบบหลงหลงทางไปอ่ะก็ ก็ไปเจอน้องแมวนะครับตอนขากลับนะครับน้องแมวสามสีแค่เรียกเขาก็มาแล้วนะครับอ่า ใครตื่นรู้แล้วนะครับใครตื่นรู้วันนี้นะอย่าอยู่ใกล้คนที่สำเร็จ นะคุณก็จะสำเร็จอยู่ใกล้คนแบบไหนคุณก็จะเป็นคนแบบนั้นครูขาถ้าหนูเอาตัวไปอยู่ใกล้เขาไม่ได้อ่ะหนูทำไงหนูเอาใจสิคะเอาใจไปอยู่ใกล้คนคนนั้นนะครับแล้วหนูจะเอาใจหนูไปอยู่ยังไงอ่ะดู YouTube นะดู YouTube คนคนนั้นนะครับดู YouTube ร้านกาแฟถ้าเราอยากมีร้านกาแฟ ดู YouTube คนที่เขาสำเร็จในธุรกิจการงานของเราเราไปดูสิว่าเขาชอบไลฟ์อะไรนะครับเออสมมุติว่าเราขายชาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ไปดูสิคนที่เขา สำเร็จเกี่ยวกับขายชาน่ะเขาเขาชอบพูดอะไรเขาชอบอ่านหนังสือแบบไหนเขาใช้ชีวิตแบบไหนไปดูเขานะเราไปดูสิคนที่เขาขายอะไรครับขายกาแฟนะเขาขายกาแฟแล้วเขาแบบ สำเร็จอ่ะเขาทำอะไรอยู่เขาขายไอติมนะไปดูคนที่เขาขายไอติมสิเราอยากขายไอติมอ่ะนะเพราะฉะนั้นคุณไปดูคนแบบนั้นนะอย่าไปอยู่ใกล้คนที่แบบ ไอ้ ท้อแต่หมดกำลังใจตีโพยตีพายคิดลบแบบนี้ไม่เอานะคิดลบมันมีอยู่แล้วในชีวิตขนาดครูเนี่ยครูเป็นครูเนี่ยความคิดลบๆมันมีเข้ามาอยู่แล้วนะเอออย่าไปคิดว่าแหมเรียน NLP เรียน Hypnotherapy เรียน Mindset มาจะไม่มี Mindset บวกๆมาจะไม่มีความคิดลบเลยเหรอมันมีครับแต่ว่าสิ่งที่คุณเรียนมามันทำให้คุณจัดการความคิดลบๆอะได้เร็วขึ้นต่างหากล่ะจะมา เออความคิดลบๆมันมีกระทบใจเราอยู่แล้วมันมีเข้ามาหาเราอยู่แล้วแต่เราจะมีวิธีการจัดการความคิดลบๆนั้นได้เร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงเลือกเอาใจของเรานะครับไปอยู่ใกล้คนที่ เป็นแบบแบบที่เราต้องการนะครับถ้าคุณอยากจะมีรอยยิ้มก็ต้องมองหาคนที่เขายิ้มบ่อยๆอะนะครับไปดูซิ Facebook เขาอะอุตส่าห์แอดเป็นเพื่อนกันแล้วไปดูซิว่าเขายิ้มไหมอะวันนี้เออไปดูซิว่าเขาทำอะไรบ้างนะอ่ะ อ่ะนะครับตื่มรู้ไหมอ่ะตื่มรู้ไหมวันนี้คุณอยู่ใกล้ใครคุณจะเป็นแบบนั้นนะนะไปซื้อหนังสือดีๆมาอ่านสักเล่มสองเล่มได้มาเดือนละเล่มก็ยังดีบางคนครูขาหนูปีหนึ่งหนูยังอ่านหนังสือครูยังไม่จบเลยค่ะ ไอ้ยะมีลูกศิษย์ครูอยู่คนหนึ่งบอกว่าครูขาเล่มยี่สิบเอ็ดวันเสกจิตชีวิตปาฏิหาริย์หนูยังอ่านไม่จบเลยครูก็นั่งดูไทม์ไลน์เขาไว้เธอซื้อหนังสือฉันไปเป็นปีแล้วนะเธอยังอ่านไม่จบเลยเหรอหนูยังฝึกไม่จบเลยค่ะว้าย อ่านแล้วใจสั่นนะอ่านคอมเมนต์แล้วใจสั่นเลยเหลือยี่สิบเอ็ดวันผ่านไปแล้วสามร้อยสิบห้าวันเธอยังฝึกไม่จบเลย อะ แล้วเธอจะหวังอะไรอีกอะ ครูกะ หนูแอบหวังลึกๆว่าหนูจะอ่านจบอีกปีหนึ่งข้างหน้านะครับจริงๆหนังสือถ้าคุณตั้งใจอ่านจริงๆวันเดียวก็จบ นะครับแต่บาง wording บางบททดสอบเนี่ยเขาให้เวลายี่สิบเอ็ดวันเธอก็ต้องฝึกยี่สิบเอ็ดวันนะนะครับเออ ถ้าทำตรงนี้ยังไม่สำเร็จเราเมื่อไหร่จะสำเร็จล่ะ นะมา มา ไปหยิบหนังสือเก่าๆที่อยู่ในชั้นเราก็ได้นะเดินไปในห้องเราอ่ะหนังสือเก่าๆกูเอ้ยวันนี้หนังสือจะให้อะไรความรู้อะไรกับชีวิตฉันให้ฉันตื่นรู้เรื่องอะไรให้ฉันย้ำเรื่องอะไรกับชีวิตฉันหยิบมาสักเล่มหนึ่งแล้วขวามาทีนี้ครูขามันมันหนามากเลยอ่ะหนังสืออะไรหนาขนาดนี้รู้อ่านไม่จบหรอกก็ใช้หลักการของครูสิบอกหนังสือเล่มนี้ว่าคนเขียนหนังสือเล่มนี้จ๋า เทวดาจ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋าถ้าหนูเปิดหน้าไหนเนี่ยแสดงว่าหนูต้องรู้เรื่องนั้นหนูจะต้องตื่นรู้เรื่องนั้นใช่ไหมให้ความรู้หน้านั้นกับหนูนะคะแล้วหนูก็เปิดเลยค่ะเปิดหน้าไหนอ่านหน้านั้นจบไม่ต้องอ่านทั้งเล่มหรอกแล้วหนูจะสนุกกับการอ่านนะครับ คุณธัญรัตน์บอกว่าเดี๋ยวต้องไปหาซื้อหนังสืออาจารย์ค่ะนะครับอาจารย์ไหนถ้าอาจารย์จอห์นนี่ก็ติดต่อเว็บไซต์ครูหรือว่าติดต่อที่ inbox เพจครูได้เลยนะอยากได้หนังสือเล่มไหนตอนนี้ก็ ที่สถาบันครูก็มีหนังสือหลายเล่มเนาะหนังสือจากโค้ชสิบเอ็ดท่านก็สิบเอ็ดเล่มละหนังสือจากครูอีกก็ตอนนี้พิมพ์อีกเล่มหนึ่งนะครับจิตจักรพรรดิเล่มสีชมพูเนาะนะครับทางสำนักพิมพ์บอกว่าจะเสร็จอย่างเร็วก็คือวันที่เจ็ดนี้แล้วว่าวันวันที่เจ็ดคือวันเกิดพ่อครูอีกอะครูแบบเฮ้ยนะครับเสร็จวันเกิดพ่อผมอีกเหรอนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยนะครับ อ๋อเขาเป็นคนบอกครูเองว่าอ๋อ อย่างเร็วจะจัดเสร็จวันที่เจ็ดค่ะแล้วก็จัดส่งให้ได้วันที่เจ็ดหรือวันที่แปดเลยประมาณเนี้ยเราโห อะไรจะดีใจขนาดนี้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากเอาไว้นะครับมันไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียวนะ YouTube ก็ได้ YouTube มีให้เราดูฟรีๆเยอะมากเลยนะครับเสิร์ชไปเลยว่าอ๋อวันนี้ฉันอยากได้ความรู้เรื่องนี้ก็พิมพ์สักคำสองคำไปคุณก็เจอแล้วนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคุณจงเอาตัวของคุณเอาใจของคุณไปอยู่ใกล้คนแบบนั้นนะครับสม่ำเสมอนะครับไปดูเขาบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะครับพัฒนาตัวเองบ่อยๆววิมังสาตัวเองบ่อยๆนะครับแล้วคุณนั่นแหละจะกลายเป็นต้นแบบความสำเร็จให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับกลายเป็นต้นแบบของรอยยิ้มให้กับคนอื่นได้ด้วยกลายเป็นต้นแบบของคนที่มีแววตาที่เป็นมิตรให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครูฝากเอาไว้นะครับว่าถ้าคุณ อยู่ใกล้ใคร นิสัยของคุณน่ะจะเป็นแบบเขา ถ้าคุณอยู่ใกล้ใคร นะครับคำพูดของคุณก็จะคล้ายๆเขา ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครความคิดของคุณก็จะคล้ายๆเขา ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครเงินในกระเป๋าของคุณก็จะอยู่ใกล้ก็จะใกล้ๆกับเงินในกระเป๋าของคุณกับกระเป๋าเขานั่นแหละเกี่ยวกันไหมอ่ะก็อย่างที่ค่าเฉลี่ยใช่ไหมเคยอ่านเจอไหม ค่าเฉลี่ยของเพื่อนที่เราคบอะสามคนอะ สามคนหรือห้าคนก็แล้วแต่เอามาเฉลี่ยรายได้อะ เราจะมีรายได้ใกล้เคียงกับเขา จริงนะ ไม่ใช่ไปเลิกคบเพื่อนนะนะเลือกคบคนที่ทำให้ตัวเองดีดตัวเองขึ้นที่ทำให้ตัวเราดีดตัวเองขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นเลือกคบคนแบบนั้นอย่าไปเลือกคบคนที่ทำให้ใจเราฝ่อใจเราห่อเหี่ยว นะครับแต่ถ้าคุณมีใจที่เหนือกว่าเขามีใจบวกที่สูงกว่าเขาคุณก็จงพยายามอยู่ใกล้เขาแล้วทำให้เขาค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นเหมือนเรา แบบนี้ยิ่งเจ๋งไปใหญ่ทำไมไม่ใช่ดีดตัวเองออกไปฮะเราพยายามทำให้เขาอะพยายามแบบก๊อปปี้เราให้มากที่สุดอะถ้าเขาก๊อปปี้เราไม่ได้เขาจะดีดตัวเองออกไปเองจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะครับอยากอยู่ใกล้คนโชคดีก็เอาตาไปดูคนที่โชคดีเช่นดูข่าวคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมานะครับอยากอยู่ใกล้คนสำเร็จในธุรกิจการงานของเราก็พยายามติดต่อเขาพูดคุยกับเขาไปดูไลฟ์สดเขานะครับว่าอ๋อเขาทำธุรกิจขายน้ำใช่ไหมขายน้ำส่งเนี้ยอย่างคุณคุณติ๊กกัญญาดาเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำขายน้ำส่งแล้วใช่ไหมนะครับน้ำดื่มเนี่ยเวลาเอาน้ำไปส่งลูกค้าก็สวดมนต์ให้ลูกค้าใช่ไหมเสียงสวดมนต์ก็ไปอยู่ในน้ำใช่ไหมลูกค้าดื่มน้ำหมดโหลหมดล็อตสั่งแล้วอีกโอ้โหเพราะอะไรก็หนูสวดจักรพรรดิตลอดตอนขับรถไปส่งน้ำให้เขาอะค่ะครูขามิน่าล่ะเธอขายดีตลอดตลอดมา บางคนทำกับข้าวไปอย่างเงี้ยคุณเพนมาไหมนะครับลูกค้าสั่งกะเพราทีละร้อยกล่องอย่างเงี้ยใช่ไหม ทำกับข้าวไปสวดจักรพรรดิในใจไปหรือว่าสวดออกเสียงใส่แมสด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมทำกับข้าวไปโอ้โห มีหน้าลูกค้าสั่งทีละร้อยร้อยกล่องโพสต์มาทีเนี่ยว่าเฮ้ยเธอผัดกะเพราทีละร้อยกล่องเลยเหรอคุณเพนนะฉะเชิงเทราแต่ลูกศิษย์ครูกูจำได้นะลูกศิษย์ครูจังหวัดอะไรใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากเอาไว้นะครับ จงตื่นรู้ เลือกเอาจิตของเราไปอยู่ใกล้ คนที่เราอยากจะสำเร็จในแบบแบบนั้นนะครับโอเคไหม วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ตื่นรู้ไหมใครตื่นรู้แล้วพิมพ์ก็ตื่นรู้นะครับใครอยากเป็นคนโชคดีให้พิมพ์คำว่าโชคดีใครอยากเป็นคนที่มีรอยยิ้มง่ายๆพิมพ์คำว่าฉันมีรอยยิ้มง่ายๆใครอยากเป็นคนสำเร็จก็พิมพ์คำว่าฉันเป็นคนสำเร็จใครอยากเป็นต้นแบบของความสุขความสำเร็จให้กับผู้อื่นก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่ะนะครับสำหรับวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับคนโชคดีที่ไหนบนโลกใบนี้คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากพวกเราทุกคนนะครับ Miracle Comes to you ครับสวัสดีครับ อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วนะครับขนาดมีแดดนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ แอบมาอยู่ที่นี่นะนะครับว้าวสวยมากเลยอ่ะนะครับเนี่ยไม่มีใครด้วยเราเสียงดังได้ด้วยชอบเสียงดังมากครูเป็นคนพูดเสียงดังนะเป็นไงครับชอบไหมสวยไหมอ่ะนี่คือกาดบะเปา <laughs> กาดบะเปานะครับอัมพวาเชียงใหม่นั่นเองนะครับโอเคนะครับไปแล้วมีความสุขมากๆนะครับ